ครับผมวันนี้ก็ เห็ดโคนออกนะครับ พอดีเลิกงานก็เลยลองมาเที่ยวหาดูครับผมโอ้โหเยอะจริงครับ แต่ว่ามันขึ้นเลี่ยนลาดครับผมเดี๋ยวไปดูครับเนี่ยทั้งเขาเลยครับ ดูครับ ตอนแรกผมว่าจะไม่ถ่ายแล้วครับนี่พาลูกน้องมาด้วยนี่เต็มถุงแล้วครับ โอ้โหแล้วก็นี่ครับ ดูครับผม นี่ครับ โอ้เต็มเขาหมดเลยฮะดอกใหญ่ครับผม ดู ไอ้ลบ ดอกใหญ่ดีเหมือนกันนะฮะ นี่ครับ ใหญ่ครับผมตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายคลิปนะครับ โอ้โหยิ่งเดินยิ่งเจอครับผม เราไม่ขุดนะฮะเราถอนเอาเลย เยอะจริงครับ เนี่ยก็ดูไปเรื่อยอย่างเงี้ยผม เป็นทำเล มันจะขึ้นไปทีละดอกสองดอกเรื่อยๆของมันไปนะ โอ้นู่นอีกแล้วครับผมนู่น นี่ครับ ขยันเดินนิดนึงครับได้กินแน่นอน นี่ โอ้ โอ้สองดอกใหญ่ๆครับ นี่เลิกงานห้าโมงนะฮะตอนนี้ผมอยู่หลังเขา นี่ฮะ ตอนแรกผมก็ว่าจะไม่ถ่ายครับผม ก็เลยเอ้า เห็นมันขึ้นดีก็เลยเอาซะหน่อย โอ้นี่ฮะ โอ้เพียบเลยครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับ ยังพอต้มได้อยู่ครับผม โอ้ก็ไม่ไหวเหมือนกันแล้วนะปล่อยครับผมอันนี้ปล่อยโอ้นู่นนี่ครับ นู่นฮะ เอาด้านนี้ก่อน โอ้ขึ้นทั้งเขานะฮะ ภาพก็จะไวนิดนึงครับผม เหนื่อยนะฮะ เดินขึ้นเขามา เจอเรื่อยๆครับ คราวนี้โอ้โหดอกใหญ่มาก นี่ก็ใกล้ค่ำแล้วนะครับผม เออนี่ครับ นี่ก็ใกล้ค่ำแล้วครับ ยิ่งเดินยิ่งเจอนะครับ โอ้โหนี่ดอกใหญ่มาก นะเอาไว้ให้เต่ากิน เรายิ่งเดินยิ่งเจอครับผม เนี่ยก็เจอไปอย่างเรื่อยๆอย่างเงี้ย ทีละดอกสองดอกอะไรไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ มันขึ้นเรี่ยราดครับเห็ด เฮ้ยสองถุง โอเคเดี๋ยวผมขอเดินต่อนะ ไป เสือ เออ ไม่ต้องไปไหนกันครับ ดูครับผม ดูครับ ทั่วไปหมดเลยครับ โอ้โห ถ้าจะไม่ได้กลับบ้านง่ายฮะ สภาพก็ เอาเท่าที่เอาได้ครับ โอ้ข้างล่างก็มีครับโอ้โหทั่วหมดเลยครับผม โอ้ตายแล้ว สภาพน่าจะมืด โอ้โหสภาพน่าจะมืดครับ เต็มเลยครับตรงนี้ โอ้โห ภาพไวไปนิดนะฮะขออภัยด้วย แน่นตรงนี้แน่นนี่ครับ ตอนนี้ลูกน้องก็รอกลับบ้านแล้วครับ ลูกน้องควัดดินแล้วตอนนี้ ไม่ไหวแล้ว เยอะ ตอนนี้เห็ดที่ได้ไปนี้ไม่ได้ขายนะครับ ก็คือแจก ให้พ่อมั่ง พี่ปานามั่งแบ่งๆกินไหมครับ โอ้โหดูเต็มอีกแล้วหนึ่งถุงครับ ตอนนี้สรุปเต็มสองแล้วนะครับ แล้วผมยังกลับไม่ไปถึงไหนแล้วตอนนี้ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตมัดถุงก่อนนะครับผม ตอนนี้เต็มสองถุงแล้วครับ โอ้โหแน่นเพี้ยเลยฮะ นี่แน่นเพี้ยเลยนะครับ ถุงหมดแล้วนะครับเหลือใบสุดท้าย ถุงหมดแล้วเอาแค่ถุงหมดละ ถุงเบิด อันไหนนี่ก็ไม่เอานะฮะ แย่เกิน ต้องเลือกแล้วครับ โหข้างล่างเต็มฮะ ข้างล่างครับข้างล่างนะแน่นหมดแล้วครับ ถุงไม่พอใส่ครับทุกคน เดี๋ยวถ่ายถุงเล็กให้ ตอนนี้ถุงไม่พอใส่แล้วครับ โอเคเดี๋ยวผมถ่ายถุงก่อนนะฮะ